ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วงแหวนรอบเมืองจังหวัดนครราชสีมา เส้นสองเก้าศูนย์ช่วง อำเภอสูงเนิน จะไปที่อำเภอขามทะเลสอแล้วก็ จะลงตรงช่วงทางลงมอเตอร์เวย์นะครับธรรมชาติวงแหวนรอบเมืองเนี่ย ของวงแหวนรอบเมืองโคราชจะใหญ่รองๆจากวงแหวนกาญจนาภิเษก นะครับของกรุงเทพก็คือใหญ่เป็นอันดับสอง จะเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่ากิโลนะครับรอบเมืองมันจะเป็นช่วงๆแต่ตอนนี้เรากำลังยืน ตรงช่วงที่ออกมาจากถนนมิตรภาพนะครับพอถึงสูงเนินปุ๊บจะเจอก้นหอยนะครับที่เป็นวงเวียนเราออกมาทางวงแหวนรอบเมืองเส้นสองเก้าศูนย์ตรงที่จะไปด่านขุนทดนะครับนะครับถ้าตรงขึ้นไปอีกจะเจอสะพานนะครับถ้าออกซ้ายเราจะไปที่อำเภอด่านขุนทดนะครับถ้าออกขวาเราก็จะเข้าเมืองนะครับตรงนี้เอาไว้เชื่อมนะครับเป็นเส้นทางที่เชื่อม ระหว่างอำเภอแล้วก็ใช้ในการเลี่ยงจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่าถ้าเข้าไปในตัวเมืองรถจะติดแต่ถ้าออกมาทางวงแหวนรอบเมืองจะสะดวกนะครับไปได้หลายเส้นทางเรากำลังจะไปดูที่ดินสองไร่นะครับที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ดินที่สวยมากรอติดตามชม ตอนต่อไปนะครับเรายืนอยู่ตรงถนนเส้นสองหนึ่งเก้าแปดก็คือว่าเส้น ขามทะเลสอโคกสูงนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็น ตรงไปขามทะเลสอนะครับอำเภอขามทะเลสอแต่ถ้าไปด้านนู้นนะครับก็จะไปที่ อำเภอโคกสูงนะครับจอหอ ออกไปทาง บ้านสีมุมนะครับบ้านสีมุมคนกลางนะครับ เข้าไปทาง จุดลงจอดทางลงของมอเตอร์เวย์นะครับห่างตรงนี้ประมาณไม่เกิน สามถึงสี่ กิโลครับตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงที่ทางเข้าวัด เพชรปทุมวันนะครับปากทางเข้าวัดเพชรปทุมวันถนนก็จะพามาดูที่ดินสองไร่นะครับที่ดิน ขนาดสองไร่นะครับที่เข้าไปในซอยนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ดินกันเลยว่าที่ดินอยู่ตรงไหนหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่ตั้งอยู่บริเวณไหนน้ำไฟถึงหรือยังนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกเราจะใช้ประโยชน์ที่ดินในด้านใดนะครับที่ผมกำลังจะพาไป ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ บ้านบึงหมู่เก้า ตำบลขามทะเลสออำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เดิมทีเราเปิดหัวตรงที่ วงแหวนรอบเมืองเส้นสองเก้าศูนย์ แล้วก็ถัดมาอีกนะครับตรงเส้น เลี่ยงเมือง แล้วก็เข้ามาจากตรงนู้นจับ จี พี เอส ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ถนนกว้างมากเป็นถนนคอนกรีตสองเลนนะครับถนนคอนกรีตสองเลนรถสวนกันได้เลย ไฟฟ้าถึงแล้วโอ้พระเจ้านะครับไฟฟ้าถึงแล้วสาธารณูปโภคครบ เรามาดูที่ดินขนาดสองไร่นะครับ ขนาดสองไร่ โอ้ใช่สองไร่นะครับไม่มีเศษเลย หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างตรงจากตรงนู้นนะครับ ตรงเห็นเห็นกอไม้ไผ่นะครับ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยครับ ยาวไปตรงจนถึงศาลพระภูมิเลยที่ตรงนี้เดิมทีครับเจ้าของท่านเอาไว้ทำฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ฟาร์มแพะ ตอนนี้เรามีโรงเรือนอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับตามมาเลยครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ทำเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านสวนเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับเป็นการปลูกสร้างก็แบบหลวมๆแต่ ก็โอเคน่าอยู่น่าทำสถานที่พักผ่อนนะครับ มีห้องน้ำตรงด้านนู้นเป็นโรงเรือนนะครับเป็นโรงเรือนแพะ โรงเรือนแพะ เอาไว้ เอาไว้เลี้ยงสัตว์นะครับหรือจะแปรรูปเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ แล้วแต่ ตรงที่ลูกค้าสะดวกหรือว่าสนสนใจที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมุมมองหรือว่าอยากจะทำแปลเป็นโรงเรือนอย่างอื่นก็โอเคได้ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็จะมีโครงสร้างบ้านนะครับเป็นบ้าน เป็นบ้านเพิงหมาแหงนหรือเขาเรียกว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับบ้านสไตล์โมเดิร์นแถมให้อีกหนึ่งหลังด้วย เจ้าของใจดีมากนะครับเจ้าของใจดีมาก ครับเรามาดูกันว่าที่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้ครับเจ้าของก็ปลูกหญ้าแพงโกล่าไว้เป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์ นะครับ ข้างหลัง ตรงนี้นะครับที่ผมเคยเปิดหัวไปว่าได้บ้านไปอีกหนึ่งหลังครับบ้านก็ขึ้นโครงสร้างไว้แล้วครับเหลือแค่มาต่อเติมนะครับ ยิงกระจกยิงฝ้านิดๆหน่อยๆก็อยู่ได้เลยนะครับได้บ้านหลังนี้ไปอีก ครับตรงมาอีกนิดนึงนะครับที่ดินสุดตรงไหน ตรงท้ายสระเลยครับ มีสระอยู่ลูกนึงนะครับสระน้ำก็ลึกประมาณสามเมตร สามถึงสี่เมตร ครับก็จะที่ดินก็อยู่ตรงท้ายป่ามันสำปะหลังนะครับชนตรงนี้เลย นะครับที่ดินตรงนี้สองไร่นะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ ห้าสิบ นะครับห้าสิบหกสิบเมตร ครับเหมาะที่จะ ทำ ทำฟาร์มนะครับหรือใช้ประโยชน์ ในในด้านที่ว่าซื้อเก็บเก็งกำไรได้นะครับที่ดินแปลงนี้ ครับ ตรงนี้ได้สิ่งปลูกสร้างไปทั้งหมดเลยครับ ได้สิ่งปลูกสร้างไปทั้งหมดเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือว่าเจ้าของได้วางโครงการไว้แล้วเป็นโครงการ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลี้ยงแพะนะครับมีโรงเรือนไว้ให้นะครับแล้วก็มีบ้านขึ้นโครงสร้างไว้แล้ว นะครับ ที่ดินสองไร่นะครับที่ดินสองไร่ ราคาไร่ละหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับสองไร่ก็คือสองล้านห้าแสนบาทนะครับราคานี้ก็คือ ถึงแค่สิ้นสิ้นปีนี้นะครับ ลูกค้าหรือว่าในทุนท่านใดที่สนใจนะครับราคานี้ให้โทรมานะครับโทรมาที่เบอร์โทรผมคือว่าศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าอีกรอบหนึ่งหรือ add ไลน์นะครับตรงเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนค้นหา เพิ่มเบอร์โทรผมเข้าไปนะครับศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าคลิกค้นหา ไลน์ผมก็จะเด้งเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับหรือใครที่สนใจนะครับทำ ทำบ้านจัดสรรก็เหมาะนะครับเพราะว่าต้นทุนที่ดิน หนึ่งไร่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทก็คือสองไร่ยกแปลงสองล้านห้าแสนบาท ครับราคานี้ น่าเก็บนะครับที่ดินสวยมากนะครับ